สวัสดีเช้าวันอังคารที่ ยี่สิบห้า ตุลาคมค่ะ คุณนิก ทิมิราออส หัวหน้าทีมข่าวสายเศรษฐกิจของ The Wall Street Journal เจ้าของฉายา Fed Whisperer เนื่องจากบรรดาเทรดเดอร์เชื่อกันอย่างกว้างขวางว่า เขาคือช่องส่งสัญญาณอย่างไม่เป็นทางการของเฟด ได้ทวิตข้อความสร้างผลกระทบใหญ่หลวงต่อตลาดเมื่อวันศุกร์ โดยเผยไอเดีย Step Down เฟดอาจจะชะลอความแรงของดอกเบี้ยเหลือขั้นละ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ หลังจากขึ้น เจ็ดสิบห้า basis point ครั้งที่ สี่ ในสัปดาห์หน้า แนวคิดดังกล่าวค่ะสอดรับกันพอดีกับคำกล่าวของคุณมารีดาลีประธานสาขาซานฟรานซิสโก ซึ่งชี้เฟดใกล้ถึงจุดที่จะขึ้นดอกเบี้ยเบากว่าขั้นละ ศูนย์จุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ ยู เอส Treasury Curve Twist บิดตัวรับท่าทีใหม่ของเฟด สองวันทำการล่าสุด ยิวช่วงกลางอายุ สองถึงสาม ปีปรับตัวลง สิบสองถึงสิบสี่ basis point สวนทางยิวยาว ยี่สิบถึงสามสิบ ปี ซึ่งพุ่งขึ้น สิบสอง และ สิบหก basis point ตามลำดับ นักกลยุทธ์ KTAM ตีความ สอง เหตุการณ์เฟด mini pivot ครั้งแรกในเดือนกรกฎาคม สองหัวฮอก คุณบูลาร์ดและคุณวอลเลอร์ เบรกความคาดหวังตลาด ซึ่งขณะนั้นกลัวเฟดขึ้นดอกเบี้ยรุนแรงถึงขั้นละ หนึ่งร้อย basis point ส่วนศุกร์ที่แล้วค่ะ คุณทิมิราออสและคุณดาลี่ออกมาเพื่อบอกว่า Terminal Rate ปลายทางดอกเบี้ยอาจหยุดไว้แค่ใต้ ห้า หรือประมาณ สี่จุดห้า ถึง สี่จุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ คือขึ้น เจ็ดสิบห้า basis point สัปดาห์หน้า ต่อด้วยธันวาคม ห้าสิบ basis point กุมภาพันธ์ ยี่สิบห้า basis point แล้วหยุดดูผล เนื่องจากเทรดเดอร์ในตลาดกำลังเตลิดไม่รู้ว่าเฟดจะหยุดตรงไหน คิดกันไกลเกิน ห้าเปอร์เซ็นต์ ไปมาก จนเฟดเริ่มกังวลความเสี่ยงเสถียรภาพระบบการเงิน สภาพคล่องกลับคืนสู่ตลาดหลังรับรู้เฟด mini pivot แต่อาจต้องแลกด้วยการกลับมาของเงินเฟ้อค่ะ เห็นได้จากความคาดหวังในตลาดบอนด์ทะยานขึ้นต่อเนื่อง สอดคล้องกับ ยู เอส Treasury Yield Curve Twist แต่ก็มีปัจจัยอื่นเข้ามาเพิ่มความซับซ้อน หยวนอ่อน หุ้นจีนดิ่ง รับผู้นำใหม่ ซึ่งสื่อตะวันตกพากันประโคมข่าวว่าไม่แคร์เศรษฐกิจ โดยดูแค่ชื่อและความสัมพันธ์ใกล้ชิดกับประธานาธิบดีคุณสีจิ้นผิง และยังไร้เหตุผลสนับสนุนที่หนักแน่นกว่านี้ เทรดเดอร์จึงดูคล้ายกำลังเล่น pair trade ซื้อสินทรัพย์อื่นพร้อมกับ short sell สินทรัพย์จีนกันอย่างเมามัน story ที่ดูดีน่าเทรดตามน้ำในสัปดาห์นี้ค่ะคือยุโรป ราคาก๊าซดิ่งลง เพราะเติมคลังสำรองใกล้เต็ม และสภาพอากาศอบอุ่นกว่าคาด มีลุ้นรอดวิกฤตพลังงาน ประกอบกับยิวพันธบัตร ยู เค ดิ่งแรงรับนายกรัฐมนตรีคนใหม่คุณสุนัก ลากยิวพันธบัตรประเทศอื่นๆในยุโรปลงตาม เค ที Eurotech น่าสะสมณราคาต่ำเพิ่งเริ่มฟื้น เราย้ำว่า action ตลาดเรื่องจีนไม่สมเหตุสมผลด้วยประการทั้งปวง ระวังให้ดีค่ะ ข้อเท็จจริงจากนี้น่าจะกลับทิศการเทรดมาเข้าทาง China Plays ถือครองการลงทุนไว้ก่อนทั้งสินทรัพย์จีนและโภคภัณฑ์ค่ะ มาดูการเคลื่อนไหวตลาดหุ้นกันบ้างนะคะ เซ็ต Index ปิดวันศุกร์ที่ หนึ่งพัน ห้าร้อยเก้าสิบเอ็ดจุดสามสอง จุด ลบ ศูนย์จุดศูนย์เก้าเปอร์เซ็นต์ มูลค่าการซื้อขาย ห้าหมื่นสองร้อยเจ็ดสิบหก ล้านบาท โดยตลาดหุ้นไทยแกว่งตัวพักฐานก่อนเข้าสู่ช่วงหยุดยาว ส่วนตราสารหนี้มีมูลค่าการซื้อขายรวมทั้งวันอยู่ที่ สี่หมื่นหกพันเจ็ดร้อยเก้าสิบสอง ล้านบาท และยิวพันธบัตรอายุ ห้า ปีปิดที่ สองจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ฝั่งของค่าเงินบาทปิดตลาดเย็นวันศุกร์ที่ สามสิบแปดบาทสามสิบหก สตางค์ต่อดอลลาร์สหรัฐ โดยเงินบาททิศทางยังอ่อนค่าสอดคล้องกับสกุลเงินอื่นในภูมิภาค เนื่องจากบอนด์ยิลด์ยังสูงต่อเนื่อง ซึ่งเป็นแรงหนุนให้ดอลลาร์สหรัฐแข็งค่าเมื่อเทียบกับสกุลเงินหลักอื่นๆ ทางฝั่งของเอเชียค่ะ นิกเกอิตลาดหุ้นโตเกียวปิดบวกเมื่อวาน ตามทิศทางดัชนีดาวโจนส์ตลาดหุ้นสหรัฐที่ปิดพุ่งขึ้นเมื่อวันศุกร์ ขณะที่นักลงทุนจับตาการประชุมนโยบายการเงินของ บี โอ เจ ในสัปดาห์นี้ นิกเกอิปิดไปที่ สองหมื่นหกพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสี่จุดเก้าศูนย์ จุด บวก ศูนย์จุดสามหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ส่วนเซี่ยงไฮ้คอมโพสิตตลาดหุ้นจีนปิดร่วงลงกว่า สองเปอร์เซ็นต์ ค่ะ หลังจากทางการจีนเปิดเผยข้อมูลเศรษฐกิจที่ผันผวน นอกจากนี้ตลาดยังถูกกดดันจากความกังวลเกี่ยวกับสถานการณ์การเมืองของจีน หลังมีการเปิดเผยทีมผู้นำชุดใหม่ในคณะกรรมการถาวรประจำกรมการเมือง ซึ่งล้วนแล้วแต่เป็นผู้สนับสนุนนโยบายโควิดเป็นศูนย์ของประธานาธิบดีสีจิ้นผิง เซี่ยงไฮ้คอมโพสิตปิดที่ สองพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเจ็ดจุดห้าหก จุด ลบ สองจุดศูนย์สองเปอร์เซ็นต์ ส่วนดาวโจนส์ตลาดหุ้นนิวยอร์กปิดพุ่งขึ้นกว่า สี่ร้อย จุดในวันจันทร์ค่ะ โดยตลาดปรับตัวขึ้นต่อเนื่องจากสัปดาห์ที่แล้ว หลังมีรายงานว่ากิจกรรมทางธุรกิจของสหรัฐชะลอตัวลงในเดือนตุลาคม ซึ่งบ่งชี้ว่าการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยเชิงรุกของเฟด ซึ่งมีเป้าหมายที่จะชะลอความร้อนแรงของเศรษฐกิจและควบคุมเงินเฟ้อนั้นเริ่มได้ผล ดาวโจนส์ปิดที่ สามหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้าจุดหกสอง จุด บวก หนึ่งจุดสามสี่เปอร์เซ็นต์ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย ปิดที่ สามพันเจ็ดร้อยเก้าสิบเจ็ดจุดสามสี่ จุด บวก หนึ่งจุดหนึ่งเก้าเปอร์เซ็นต์ และ NASDAQ ปิดที่ หนึ่งหมื่นเก้าร้อยห้าสิบสองจุดหกหนึ่ง จุด บวก ศูนย์จุดแปดหกเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ส่วนทางฝั่งของตลาดหุ้นยุโรปปิดบวกในวันจันทร์โดยได้รับแรงหนุนจากความหวังว่าเฟดอาจชะลออัตราการปรับขึ้นดอกเบี้ย ขณะที่นักลงทุนขานรับชัยชนะของนายกรัฐมนตรีอังกฤษคนใหม่ และจับตาการประชุม อี ซี บี ในวันพฤหัสนี้ ซี เอ ซี สี่สิบ ค่ะปิดที่ หกพันหนึ่งร้อยสามสิบเอ็ดจุดสามหก จุด บวก หนึ่งจุดห้าเก้าเปอร์เซ็นต์ ดัค ปิดที่ หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อยสามสิบเอ็ดจุดสี่ห้า จุด บวก หนึ่งจุดห้าแปดเปอร์เซ็นต์ และฟุตซี่ร้อยปิดที่ เจ็ดพันสิบสามจุดเก้าเก้า จุด บวก ศูนย์จุดหกสี่เปอร์เซ็นต์ ค่ะ ส่วนค่าเงินดอลลาร์สหรัฐอ่อนค่าลงเล็กน้อยเมื่อเทียบกับเงินเยน หลังมีรายงานว่าดัชนีภาคธุรกิจของสหรัฐชะลอตัวลง ซึ่งทำให้นักลงทุนคาดว่าเฟดจะชะลอการเร่งปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ย ทางฝั่งของสัญญาน้ำมันดิบเวเนซัสตลาดนิวยอร์กปิดลบในวันจันทร์ค่ะ ลงไป ศูนย์จุดหกเปอร์เซ็นต์ ปิดที่ แปดสิบสี่ดอลลาร์ห้าสิบแปดเซนต์ต่อบาร์เรล หลังจากจีนเปิดเผยยอดนำเข้าน้ำมันดิบชะลอตัวลง อย่างไรก็ดีค่ะ สัญญาน้ำมันดิบขยับลงเพียงเล็กน้อย เนื่องจากนักลงทุนคลายความกังวลเกี่ยวกับการเร่งปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยของเฟด ส่วนทางฝั่งของเบรนท์เองค่ะ ลบไป ศูนย์จุดสามเปอร์เซ็นต์ ปิดที่ เก้าสิบสามดอลลาร์ยี่สิบหกเซนต์ต่อบาร์เรล ทางฝั่งของสัญญาณทองคำตลาดนิวยอร์กปิดลบในวันจันทร์ โดยตลาดถูกกดดันจากการพุ่งขึ้นของอัตราผลตอบแทนพันธบัตรสหรัฐ ขณะที่นักลงทุนจับตาข้อมูลเศรษฐกิจที่สำคัญของสหรัฐในสัปดาห์นี้ ซึ่งรวมถึงตัวเลข จี ดี พี ประจำไตรมาส สาม สัญญาณทองคำตลาดโคเม็กซ์สองเดือนธันวาคม ลบ ศูนย์จุดหนึ่งสามเปอร์เซ็นต์ ปิดที่ หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบสี่ ดอลลาร์ สิบเซนต์ต่อทรอยออนซ์ และนี่คือทั้งหมดของ KTAM Daily News ที่นำมาฝากในเช้าวันนี้นะคะ และในช่วงนี้เรายังคงต้องทำ Social Distancing แต่ว่าทุกคนก็สามารถทำธุรกรรมลงทุนได้ง่ายๆผ่านแอปพลิเคชัน KTAM Smart Trade แล้วเจอกันใหม่ในเช้าวันพรุ่งนี้ค่ะกับดิฉันวรวรรณตินาลา สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ